ท่านผู้ชมครับอยู่กับผมนะครับตอนนี้อยู่ที่ คอกวัวนะครับอยู่ที่สวนนะครับคอกวัวก็อยู่ทางโน้นนะครับ หลังจากที่คราวที่แล้วนะครับผมได้ลงคลิปเกี่ยวกับ ลูกวัวแฝดไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ ช่วงเป็นวันที่22นะครับวันศุกร์ที่22ตุลาคมนะครับ ตอนเที่ยงเลยนะครับผมได้ไป นะครับตัดหญ้านะครับเพื่อที่จะมานะครับให้กับ นะครับแม่ของมันนะครับแม่วัวนะครับ นะ หลังจากนี้เราจะไปดูกันนะครับว่า วัวแฝดทั้งสองตัวเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปติดตามชมกันเลยครับ มาแล้วนะครับอันนี้เป็นลูกตัวแรกนะครับลูกโต ส่วนตัวนั้นเป็นวัวนะครับ ตัวแม่นะฮะตัวนู้นคือตัวแม่นะครับ ที่เพิ่งได้ลูกแฝดนะครับส่วนตัวนี้เป็น ลูกตัวแรกนะครับตัวแรกส่วนไอ้สองตัวเราไปดูกันนะครับมันอยู่ตรงไหน นี่ตัวแรกนะครับ ตัวที่ออกมาก่อน นอนสบายใจเฉิบเลยนะครับนี่ เจ้าขาว นี่นะครับกินอิ่มแล้วนะครับนี่น่าจะกินอิ่มแล้วนอน สบายใจเฉิบเลย นะครับอยู่ตรงนี้ดูแม่กิน อันนี้เป็นพี่นะครับเป็นพี่ ไปดูแฝดอีกตัวครับอยู่ตรงไหน นี่อยู่นี่นะครับ นี่จับหัวได้เลยนี่ครับนี่ นะครับอันนี้ก็อิ่มน่าจะอิ่มแล้วนะครับ กินนมอิ่มแล้วมานอนนะครับทั้งสองตัวเลย นะครับ ไอ้นี้เจ้าแดงเจ้าแดงตั้งชื่อให้ นะครับออกมาทีหลังแต่ตัวใหญ่กว่าพี่นะครับ ออกมาทีหลังนะครับตัวนั้นเป็นพี่ออกมาก่อนนะครับ ตรงนู้นเป็นแม่ของเขานะครับ กำลังกินหญ้าอยู่ ส่วนตัวนี้เป็น ลูกตัวแรกนะครับ เป็นพี่ใหญ่ นะครับ เนื่องจากว่าเขามีลูกแฝดนะครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีอาหารเสริมให้เขาหน่อยนิดหนึ่งนะครับเป็น รำนะครับผสมกับอาหารวัวนมนะครับ ผสมอย่างนี้ให้วันละประมาณ2ถ้วยนะครับ2ถ้วย นะ เพื่อเป็นอาหารเสริม นะครับเพื่อที่จะให้มีนมนะครับ ให้ลูกแฝดดื่มนะครับแต่ตอนนี้ อย่าเพิ่งให้เยอะนะครับตอนนี้พี่เขามากินก่อนแล้ว นะครับเดี๋ยวแม่เขาก็จะมากินนะครับ สำหรับ อาหาร เม็ดนะครับผสมกับรำ นะครับใส่ให้วันละนิดวันละหน่อยนะครับเพื่อเป็นอาหารเสริมนมนะครับให้เพียงพอกับลูกแฝดนะครับทั้งสองตัว นะครับตัวแม่ก็กินอยู่นะครับตอนนี้ นะครับ จะให้กินตอนที่คลอดลูก ใหม่ๆนะครับเพื่อเป็นเสริม สำหรับนมนะครับ ไว้ ให้ลูกนะครับตอนนี้โดนแย่งนะครับไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยไปเลยนะครับปล่อยไปเลย นะครับ แต่ยังไม่ได้ให้เยอะนะครับ ให้ วันละถ้วยสองถ้วยนะครับก่อนนะครับเพื่อให้เขา ชินนะครับเพราะไม่ได้เลี้ยงมาโดย ใช้อาหารพวกนี้นะครับใช้หญ้านะครับเป็นอาหารหลัก นะครับก็อันนี้เอามาเสริมให้นิดหน่อยนะครับในช่วงที่เขาให้นมนะครับให้นมกับลูกแฝดนะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เจ้าแดงนะครับนี่เจ้าแดง ตัวนี้เจ้าขาว นี่ กินอิ่มนอนสบายใจเฉิบเลยนะครับท่านผู้ชมครับ กินนมอิ่มแล้วนอนนะครับแข็งแรงทั้งสองตัวนะครับสำหรับวัวแฝด นะครับถือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับ แข็งแรงทั้งสองตัวเลยนะครับ วิ่งใหญ่เลยครับ กำลังซนนะฮะ โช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  ทั้งสองตัวนะครับวัวแฝดทั้งสองตัว ลูกวัวแฝด ตัวนี้ วิ่งตลอดเลย นะครับหลังจากที่นอนอิ่มนะฮะเมื่อกี้ นะครับ ตัวน้อง ทำอะไรกัน ทำอะไรกันสองตัว เจ้าแดงกับเจ้าขาวครับนี่เนี่ยอันนี้เกิดหลังนะครับตัวนี้เกิดหลัง อันนี้เกิดก่อนนะครับตัวเล็กกว่า นะครับกำลังซนซุกซนทีเดียวนะครับ อันนี้เป็นพี่นะครับพี่ตัวลูกตัวแรกนะครับ สงสัยมาสงสัย ครับจับได้นะครับจับได้ ครับแม่เขาก็ไม่ค่อยหวงนะครับแม่ไม่หวงเลย นะครับอีกตัวมาแล้ว นะ เกิดประมาณ วันที่ 8:30 นนะครับของวันที่20นะครับเช้าของวันที่20วันนี้ก็ตอน บ่ายๆวันที่22นะครับ สำหรับลูกวัว2ตัวนะครับ แข็งแรงดีนะครับทั้ง2ตัว นะฮะ นะครับกินนอนกินนอนนะครับ นี่ก็เป็นคอกตรงฝั่งตรงนู้นเขาจะนอนนะครับเขามีใส่ฟางให้ ครับตรงนี้จะเป็นที่กินอาหารกินฟางกิน หญ้านะครับ ถ้าโต ก็อาจจะต้องขยายไปอีกหนึ่งล็อกนะครับ ตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นเล้าไก่นะครับเล้าไก่ นะครับตอนนี้กลายมาเป็นคอกวัวนะครับนะฮะ ถ้าโตขึ้นนะครับถ้าโตขึ้น วัวโตขึ้นอาจมีลูกก็ต้องขยายออกไปอีกนะครับขยายตอนนี้ปิดไว้นู่นฝั่งนู้นจะเป็นที่เก็บของอยู่นะครับล็อกทางนู้นนะครับ สองตัวนี้กำลังซนทีเดียว ครับอันนี้ก็เป็น อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ วัวแฝดนะครับ ตอนนี้กำลัง ดูดนมแม่ทั้งสองตัวเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากให้ อาหารวัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับให้ยาเรียบร้อยนะครับก็กลับมาที่ศาลาที่เดิมนะครับ หลังจากเหนื่อยๆมาเหน็ดเหนื่อยนะครับถึงจะเหนื่อย กายแต่ก็สุขใจนะครับวันนี้ก็จะมานั่ง ทำอาหารนะครับกินนะครับเป็นอาหารเที่ยงนะครับ ก็เมนูเดิมนะครับไปย่างแต่ไม่รู้ว่าจะย่างอะไรเดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับ ครับนี่ก็เตรียมมาจากบ้านแล้วนะครับเป็นเมนู หมูนะครับหมัก ไปแล้วนะครับสมุนไพรอย่างดีเลย นะครับหมัก จากบ้านมานะครับหลังจากไปตัดหญ้านะครับก็หมักทิ้งไว้ นะครับก็จะมาย่างนะครับมาย่าง อร่อยๆกินนะครับให้หายเหนื่อยนะครับครับก็เตรียมข้าวเตรียมเครื่องดื่ม นะครับเย็นๆยิ่งดีนะครับถ้ามีนะครับ นะครับ ครับนี่ก็ หมูนะครับ หมักหมูมาปิ้งนะฮะปิ้ง เป็นอาหารเที่ยงนะครับหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมานะครับ ครับที่เดิมนะครับ ไปดูตอน ที่ปิ้งเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้กลิ่นเริ่มมาแล้วครับท่านผู้ชมครับกลิ่น หมูปิ้งนะครับหมูปิ้ง ตอนนี้ กลิ่นเริ่มมาแล้ว หอมมากครับ ดูบรรยากาศในสวนนะครับ ดูใบไม้นะฮะดูใบไม้ นะครับลมพัดเย็นสบายทีเดียวนะครับ ครับตอนนี้หมูก็ใกล้ จะได้ที่แล้วเกือบแล้วนะครับ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับหมูปิ้งหมูย่างนะครับวันนี้เมนู ตอน บ่ายๆนะครับอาหารเที่ยงนะครับ หลังจากเหน็ดเหนื่อยมาครับ การตัดหญ้านะครับและขนหญ้านะครับก็คงจะ ไปทานข้าวนะครับต่อนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ